โอ้และน้องเมิร์ดนัดนี้หลังชนฝาก็แพ้ไม่ได้ด้วย ในสนามที่หนึ่ง โอ้ส่วนสนามที่สี่นี่ก็เรียบร้อยครับ
ซึ่งวันนี้บอสกวางนั้นเป็นคนจ่ายค่าตัวผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้จักคุณคุณประธานก็
มาได้ไหมครับแรงมาถึง มีสามตัวปล่อยออกหลังไปครับ คนละคิกเท่านั้นนะสำหรับทางด้าน น้องเมิร์ด สู้ๆเฮียมือแพ้ที่โกนี้ดีนะครับเรายังคงเป็นบอลทุ่มของทางด้านน้องเมิร์ดครับอูระนัดนี้แพ้ไม่ได้ผมบอกเลยแต่แพ้นี่ต้องพอ นัดนี้แพ้ไม่ได้หลังชุดขวา เอาดูจังหวะทำเกมใหม่ไมมิน ได้เกมมาตรงนี้ให้มาทางฝั่งซ้ายโอ้โหแล้วเดินบีบเกมสูงเลยครับเพสสูงเลยครับสำหรับทางด้านน้องเมิร์ด สนามหนึ่งนะครับ พี่ปืนเอ็กเวลไนท์มาได้ยังฮะ เอาเราไปชมเกมต่อดูลูกนี้
น้องเอ่อทีมมาจากเซนเตอร์มีพบกับด้านนักลงโลกสนามเลยครับ ลงนะลงนะโอเค สนามที่หนึ่งคู่ต่อไป ตอนนี้สนามที่หนึ่งแข่งกันอยู่ใช่ไหมคู่ที่สามนะฮะ แล้วก็จะเป็นคู่ต่อไปถูกต้องนะถือว่าต่อที่คือสนามหนึ่งคู่สี่นะอ่านตามไปนะโอโซน กับหลังคาเล็กเอ็กออร่าหนึ่งห้าเก้า ที่สนามที่หนึ่ง